ตำรวจออสเตรเลียรวบตัวอดีตสสชื่อดังร่วมแก๊งนักค้าเฮโรอีนระดับโลกหิ้วผงขาวน้ำหนัก สิบ กิโลกรัมมูลค่ากว่า สองร้อย ล้านบาทเข้าออสเตรเลียได้ใจกลางนครซิดนีย์ เรื่องราวตำนานคดีดัง สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จับอดีตสสดังร่วมแก๊งหิ้วผงเข้าออสเตรเลีย สิบ กิโลกรัมจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง ปัญหาภาพพจน์ของประเทศไทยที่ถูกมองว่าเป็นแหล่งผลิตเฮโรอีนแม้ทุกฝ่ายจะพยายามแก้ไขด้วยการดำเนินการปราบปรามอย่างเด็ดขาดแต่ก็ยังปรากฏว่ามีคนไทยไปถูกจับกุมในต่างประเทศในข้อหาค้าเฮโรอีนบ่อยๆรายล่าสุดสำนักข่าว เอ พี รายงานจากเมืองซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียเมื่อวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง โดยอ้างแหล่งข่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจออสเตรเลียว่าเมื่อวันจันทร์ที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่หน่วยปราบปรามยาเสพติดของรัฐบาลกลางออสเตรเลียได้จับกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติดได้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในเขตเรดไลท์ย่านคิงครอสใจกลางนครซิดนีย์โดยผู้ที่ถูกจับกลุ่มประกอบไปด้วยนายโดนัลด์เทสชาวเมืองคาสิโนรัฐนิวเซาท์เวลส์วัย ห้าสิบห้า ปีมีอาชีพเป็นนักบินนายวิกเตอร์เทสบุตรชายวัย สามสิบสอง ปีและมีคนไทยร่วมอยู่ด้วยสองคนคือนายอารมณ์พุ่มพิริยะพลึนและนางสาวประภัสสรอยู่เย็นอายุ ยี่สิบเก้า ปีโดยกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับแก๊งค้ายาเสพติดรายนี้โดยโฆษกตำรวจออสเตรเลียเปิดเผยว่านายโดนัลด์เทสและลูกชายพร้อมนายอารมณ์ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมได้โดยละม่อมในโรงแรมที่พักหลังเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจพบเฮโรอีนชั้นดีหนัก สิบ กิโลกรัมมูลค่าประมาณ สองร้อยสิบห้า ล้านบาทในห้องพักของพวกเขาโดยโฆษกตำรวจออสเตรเลียยังเผยต่อว่าเฮโรอีนดังกล่าวน่าจะถูกนำมาจากประเทศไทยแต่ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าจะถูกส่งต่อไปยังประเทศไหน โดยข่าวแจ้งว่านายโดนัลด์เทสถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งข้อหาพยายามครอบครองสินค้านำเข้าต้องห้ามครอบครองสินค้านำเข้าต้องห้ามและจำหน่ายสินค้านำเข้าต้องห้ามส่วนนายวิกเตอร์เทสถูกตั้งข้อหาครอบครองและจำหน่ายสินค้านำเข้าต้องห้ามและทั้งสองจะถูกนำตัวขึ้นศาลกลางเมืองซิดนีย์ในวันรุ่งขึ้นส่วนนายอารมณ์และนางประภัสสรกำลังอยู่ระหว่างการสอบสวนและสอบปากคำจากเจ้าหน้าที่ตำรวจคาดว่าจะถูกนำตัวขึ้นศาลในวันรุ่งขึ้นเช่นเดียวกัน นายเจตสุจริตกุลอดีตเอกอัครราชทูตไทยประจำออสเตรเลียซึ่งปัจจุบันเป็นอธิบดีกรมสารนิเทศกระทรวงต่างประเทศเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าได้รับรายงานจากนายสุวิทย์ สิมสกุลกงสุลใหญ่ประจำนครซิดนีย์แล้วว่านายอารมณ์พุ่มพิริยาพืชและนางสาวประภัสสรอยู่เย็นถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจออสเตรเลียจับซึ่งตามรายงานแจ้งว่านางสาวประภัสสรเป็นภรรยาของนายโดนัลด์เทส โดยนายอารมณ์พุ่มพิริยพฤนนั้นถูกจับในโรงแรมลัชดัตเตอร์เบย์โฮเทลพร้อมนายโดนัลเทสส่วนเฮโรอีนที่ถูกจับได้อยู่ในรถของนายโดนัลเทสซึ่งค้นพบในที่จอดรถและจับกุมนายวิกเตอร์เทสใกล้ๆกับที่จอดรถส่วนนางสาวประภัสสรถูกจับได้ในที่พักย่านที่อยู่ของชาวลาวและชาวยวนอพยพ อธิบดีกรมสารนิเทศยังเปิดเผยว่าตามรายงานระบุว่าเจ้าหน้าที่ค้นพบเงินดอลลาร์ออสเตรเลียในตัวนายอารมณ์ สองหมื่น เหรียญสำหรับเฮโรอีนที่จับได้นั้นคาดว่ามีมูลค่าประมาณ สิบ ล้านเหรียญออสเตรเลียหรือประมาณ สองร้อยสิบห้า ล้านบาทซึ่งหนังสือพิมพ์ในออสเตรเลียแทบทุกฉบับลงข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่ ผู้สื่อข่าวสอบถามว่าทางสถานทูตได้ติดตามเรื่องนี้อย่างไรนายเจตสุจริตกุลชี้แจงว่าคงต้องติดตามดูแต่จะไปก้าวก่ายขบวนการยุติธรรมของออสเตรเลียไม่ได้คงจะมีการไปเยี่ยมเยียนและตอนนี้ก็รายงานเข้ามาขอรับคำสั่งแล้วคงจะไปส่งข้าวส่งน้ำหรือถ้าเจ็บป่วยเราก็จะดูแลหรือจะให้ช่วยส่งข่าวก็จะช่วยส่งข่าวให้ ทางด้านนายปรัชญาทวีตเวทิกุลรองอธิบดีกรมสารนิเทศกล่าวว่าหากผู้ต้องหาชาวไทยทั้งสองต้องการทนายแก้ต่างโดยเรียกร้องผ่านทางกระทรวงการต่างประเทศก็จะสามารถจัดหาให้ได้แต่ต้องเสียค่าทนายเองตอนนี้ทางกระทรวงกำลังติดต่อญาติของบุคคลทั้งสองอยู่ ผู้สื่อข่าวพยายามติดต่อไปที่บ้านของนายอารมณ์ที่ซอยพาณิชยการธนบุรีถนนจรัญสนิทวงศ์เขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครแต่ปรากฏว่าคนในบ้านปฏิเสธที่จะพูดถึงเรื่องนี้ตอบเพียงคำเดียวว่าไม่ทราบไม่มีใครอยู่ทางด้านพลเอกเทียนชัยสิริสัมพันธ์หัวหน้าพรรคราษฎรในฐานะหัวหน้าพรรคของนายอารมณ์พุ่มพิริยพฤนให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวที่ทำเนียบรัฐบาลว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับทางพรรคและว่าเป็นเรื่องช่วยไม่ได้ที่นายอารมณ์เคยลงสมัครรับเลือกตั้งในนามพรรคราษฎรแต่การเลือกตั้งก็ผ่านไปแล้วก็แล้วกันและนายอารมณ์ก็ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคอีกแล้ว รองนายกรัฐมนตรียังกล่าวต่อไปว่าตนก็เพิ่งรู้จักกับนายอารมณ์เมื่อครั้งลงสมัครรับเลือกตั้งเมื่อคราวที่แล้วนี่เองส่วนใครฝากมาตนจำไม่ได้แล้วและนายอารมณ์ได้ออกจากพรรคไปแล้วไม่มีการติดต่อกันอีกและยังย้ำว่าขณะนี้เจ้าตัวก็ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคแล้ว ต่อข้อถามที่ว่าเรื่องนี้จะส่งผลถึงพรรคราษฎรหรือไม่อย่างไรพลเอกเทียนชัยตอบว่าไม่มีปัญหาอะไรเพราะเจ้าตัวผู้กระทำผิดได้พ้นจากสมาชิกพรรคไปแล้วและยังบอกกับผู้สื่อข่าวว่าถ้าเราจะต้องตามไปรับผิดชอบกันจนตายเราก็เสร็จนะสิ ทางด้านนายบุญถึงผลพานิชรองเลขาธิการพรรคราษฎรได้ให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้ว่าตนรู้ข่าวจากหนังสือพิมพ์หากเป็นเรื่องจริงตามที่หนังสือพิมพ์ลงข่าวก็แย่และว่านายอารมณ์เป็นนักการเมืองที่มาจากพรรคอื่นก่อนที่จะย้ายมาอยู่พรรคราษฎรแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้วแต่อย่างไรก็ตามนายบุญถึงไม่ยอมระบุถึงบุคคลที่ฝากนายอารมณ์เข้าพรรคราษฎรหลังจากถูกขับออกมาจากพรรคกิจประชาคมเพราะทรยศมติพรรคที่ไปถอนชื่อจากญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกเปรมติณสูลานนท์อดีตนายกรัฐมนตรี สำหรับประวัติของนายโดนัลด์เทสนั้นพบว่าเป็นแก๊งค้ายาเสพติดรายใหญ่ของโลกเขาเคยต้องคดีเกี่ยวกับยาเสพติดในประเทศไทยโดยถูกจับได้ที่ภูเก็ตเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ในข้อหามีเฮโรอีนไว้ในครอบครอง สอง กิโลกรัมถูกศาลชั้นต้นพิพากษาประหารชีวิตในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด แต่เขาก็ยังให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาพยายามยื่นอุทธรณ์อยู่เป็นเวลานานกระทั่งในที่สุดศาลอุทธรณ์ที่กรุงเทพมหานครได้พิพากษาจำคุกนายโดนัลด์เทสตลอดชีวิตแทนโทษประหารชีวิตเนื่องจากขาดหลักฐานมัดตัวอย่างหนาแน่นเขาถูกจองจำที่เรือนจำบางขวางในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ติดคุกอยู่เป็นเวลา สิบห้า เดือนก่อนได้รับการปล่อยตัวออกมาเนื่องจากศาลฎีกาพิพากษาให้พ้นผิดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ผู้สื่อข่าวยังรายงานต่อว่านายโดนัลด์เทสนั้นมีชื่ออยู่ในบัญชีนักค้าเฮโรอีนระดับโลกยังเคยถูกจับเฮโรอีนที่อินโดนีเซียนอกจากนี้ยังเคยขับเครื่องบินส่วนตัวตกที่บริสเบนแต่รอดชีวิตมาได้และเจ้าหน้าที่ตรวจพบว่ามีกัญชาอยู่เต็มลำเครื่องบินเลยทีเดียวสำหรับประวัติของนายอารมณ์พุ่มพิริยพึนนั้นเป็นอดีตสสอุตรดิตถ์พรรคกิจประชาคมแต่ทรยศมติพรรคถอนชื่อจากญัตติเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกเปรมติณสูลานนท์อดีตนายกรัฐมนตรีจนถูกมติขับออกจากพรรคและในการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อครั้งที่แล้วที่ผ่านมานี้นายอารมณ์พุ่มพิริยพึนมีผู้ใหญ่ฝากฝังให้ลงเลือกตั้งในนามพรรคราษฎรแต่ปรากฏว่าทางพรรคราษฎรเองก็ไม่ค่อยจะเต็มใจรับและไปมีปัญหากับนายชัยภักดิ์ศิริวัฒน์สสเจ้าถิ่นจนต้องแยกลงสมัครสสที่อุตรดิตถ์คนละเขตและสอบตกในการเลือกตั้งที่ผ่านมากระทั่งมาเป็นข่าวใหญ่อีกครั้งเมื่อถูกตำรวจออสเตรเลียจับกุมในข้อหาค้ายาเสพติดนี่เอง
กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อ ทุกนาม ทุกดวงวิญญาณ เพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้ เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel